และตามมาเลยนักชกทางด้านมุมน้ำเงินครับ เอาละครับเอาละครับเสียงปรบมือ มวยเราชกกันสามยกนะครับแฟนมวยต้องรับทราบ บรูน่านะครับทางด้านมุมแดงขอบคุณทางด้าน ป๋าหล่อพิทักษ์ลกเงินครับนะแล้วก็ขอบคุณท่านดรประกิตสาวแก้วนะครับที่ ประสานกันทุกครั้งครับต้องกราบขอบคุณทางด้าน อ่าปีมวย ทางด้านนี้แม่บังชกทางด้านหงยก เลี้ยงประเสริฐนะครับอเลี้ยงประเสริฐอาของเฮียบิ๊กครับอ๋อชื่อจริงธนาจีวันครับอายุยี่สิบสี่ปีครับนี่นักชกจากจังหวัดอุตรดิตถ์ครับนี่ หรือว่ากวางทองเพชรต้นพึ่งนะครับท่านผู้ชมชื่อเดิมของเขาทางด้านมุมน้ำเงินนี่ อ๋อประมาณอาจจะส่งข้างเดียวนะครับ อ่าครับตอนนี้ ทางด้าน หงหยกเล็ก ก็กำลังไหว้ครูครับแต่ว่าทางมุมแดงบารูน่านี่เขาไหว้ครูเรียบร้อยเลยครับ แฟนมวยไปดูนะครับมวยไทยประทัดมวยต่างชาติครับคืนนี้ ต้อง กราบขอบพระคุณนะครับสำหรับทางการเจตนาคู่มวยและทีมงาน ของ บัญชาเมฆ โอเฮาชิมนะครับที่ให้เกียรติต่อผมเชฟทุกมากครับได้มีโอกาสครับได้เข้ามาบรรยายมวยกันที่นี่อ่าเรียบร้อยครับ สำหรับนักมวยถ้าชกเสร็จนะครับต้องถอดอุปกรณ์ส่งคืนที่เดิมด่วนเลยนะครับเพราะว่าคู่ต่อไปก็จะใช้แล้วนะครับก็ขอให้ท่าน ครับตามมาเลยครับตอนนี้ ขอบคุณทางด้านโปรโมเตอร์วันที่ สิบแปด สิบเก้า เมษายนครับพ่อหลวงรถกันภัยครับนี่ ตอนนี้ยังเข้ามาชมกันอยู่เอาถีบซ้ายถีบซ้ายคืนเอาละครับ ต่อยหมัดซ้ายเจอแข้งขวาของบารูน่าอาครับเตะขวาครับทางด้านหงยกเล็ก อาครับบารูน่าตีด้วยเข่าซ้าย ดานออกมางัดด้วยศอกขวาครับตีเข่าซ้ายครับบารูน่าโต้ด้วยเข่าซ้ายคืนครับของหงยกเล็กอาครับ สักครู่ ขอให้แต่งเนื้อแต่งตัวเรียบร้อยครับโนเนมเดอะแบร์ไฟครับนะครับเดอะแบร์ไฟครับนะครับ ถีบ โอ้ยเจอแข้งขวาของทางด้านหงหยกเล็กอ้าว เดินเข้าหาครับบารูน่า โอ้ยสับศอกซ้ายนี่ครับต่างชาติตอนนี้เอางัดมาใช้ไม่ธรรมดาแล้วนะครับโอ้โห ต้องยอมรับเลย นี่แหละครับท่านผู้ชมโอ้ยแข้งขวาครับมาแล้วครับอาวุธแข้งโอ้ อ่า ยกที่สองแล้วนะครับ ชกกันสามยกถ้าจบคู่นี้เราก็จะ มีทางด้านร้อยโทสมบัติ บัญชาเมฆครับจะได้ขึ้นเข้ากราบขอบคุณท่านผู้ชมแฟนมวยที่เคารพ ที่ให้เกียรติมารับชมโอ้ยด้านเข่าซ้าย โอ้เสียบขวาครับของบารูน่า เอาละครับผมยกเล็ก มีอะไรต้องยกใส่แล้วครับตอนนี้ อย่ารีอย่ารอไม่ได้เลยครับนี่ครับตอนนี้ เตะขวาจ่อยางครับเตะขวาจ่อยางทีครับผมยกเล็ก อ่าครับเดินจับพยายามงัดด้วยศอกครับสับศอกขวาซ้ายแทงเข้าซ้ายครับบารูน่าตีเข้าซ้ายครับอ้าวโอ้โห นี่นะปีกลองนี่ธรรมชาติเลยครับนี่ เดินเข้าหาพยายามงัดด้วยศอกอ้าวโอ้ยนี่ครับปิดจมูกได้ครับโอ้ จะทำลายระบบหัวใจคู่ระบบหายใจคู่ต่อสู้ไปเลยครับทางด้านบารูน่าเตะขวาเดินเข้าหาครับนี่ครับเข่าซ้ายเจอเข่าขวาครับบารูน่าเตะซ้ายลำตัวอีกทีหนึ่ง จับได้แล้วครับอ้าวเข่าขวาครับโอ้หมดยกหมดยกที่สอง อ่าครับหมดยกหมดยก หมดยกร้อยนะครับเราจะเปิดพิธีการหนึ่ง ที่สามโอ้ยนี่ครับซ้ายเริ่มขวาซ้ายวางยาวมาครับของหงหยกเล็กเสียบเข้าครับเสียบเข้าขวาเข้าซ้ายครับซ้ายลำตัวครับของทางด้านบารูน่าเอาแล้วครับโอ้ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธไม่ว่าจะเป็นหัวใจไม่เป็นรองคนไทยแน่นอนครับนี่ ถือว่าชื่นชอบศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับโอ้ แข้งนี้ทีบนะครับโดนซ้ายขวาครับของทางด้านบารูน่า นี่แหละครับ กรรมการเอามากลางเวทีใหม่ ไปขวาของทางด้านหงหยกเล็ก เจอแข้งขวาทีบซ้ายอาครับทีบสกัดเอาไปนิดนึงเตะซ้ายบารูน่าเอาหลุดครับตั้งกำแพงขวางเลยครับตอนนี้อ้าว ถ้าขวาอย่างนี้บารูน่าก็ออกไปแล้วครับทีบขวาไปอีกทีครับทางด้านหงหยกเล็ก เอาละครับยกสามครับอ้าวยกสุดท้ายครับมีอะไรยกยกเลยครับตอนนี้ ด้านหน้าครับบรูน่าพยายามจะสับศอกขวาแทงเข้าขวาครับของทางด้านหงส์หยกเล็กบรูน่าแทงด้วยเข่าซ้ายครับลำตัว โอ้อาวุธนี่ สุดยอดจริงๆครับมวยคู่นี้ เดินเข้าหาครับบรูน่าทีบซ้ายทีบซ้ายเดินไปสองเม็ดอ้าวทีบซ้ายคืนจับได้ครับอ้าวเทไม่ได้ครับโอ้ เอาละครับบนเวที ตีเร่งกรองรัวครับตอนนี้อ้าว เสียบเข่าซ้ายครับบรูน่า ถือว่าอาวุธนี่ครบเครื่องทั้งสองฝ่ายเลยครับโอ้ยขวาของหงส์หยกเล็กขวาคืนครับบรูน่า ขวาลำตัวอีกเม็ดหนึ่งโอ้ เอาละครับเดินเข้าหาครับ จับได้ เอาละครับหมด ยกสุดท้ายครับน่า กรรมการรวมคะแนนแล้วครับตอนนี้ สามเสียงครับไปทางด้านมุมแดงครับท่านผู้ชมแฟนมวยที่เคารพครับอ่าไปทางด้านมุมแดงครับบรูน่าครับบุญล้านนามวยไทยครับอ่าชนะคะแนนครับนี่ครับเสียง